สวัสดีครับผมทนายไอทีนะครับวันนี้ผมก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับรู้ก่อนใช้เราชนะ 7,000 บาทใช้จ่ายต่างจากคนละครึ่งอย่างไร ก่อนจะรับชมช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับเป็นข่าวจากกรุงเทพธุรกิจนะครับรู้ก่อนใช้เราชนะ 7,000 บาทใช้จ่ายต่างจากคนละครึ่งอย่างไร เทียบช็อตต่อช็อตเราชนะต่างจากคนละครึ่งยังไงวิธีการใช้เงินรวมถึงสินค้าและบริการที่เข้าร่วมมาตรการต่างกันอย่างไรบ้างขณะนี้มติครม.ได้ข้อสรุปแล้วสำหรับมาตรการเราชนะที่แยกผู้ที่ได้รับสิทธิ์ออกเป็น3กลุ่มใหญ่ๆทั้งผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน ที่จะได้รับเงินอัตโนมัติแล้วก็ผู้ที่เคยได้มาตรการคนละครึ่งหรือกลุ่มเราเที่ยวด้วยกันนะครับจะต้องตรวจสอบสิทธิ์ผ่านเว็บไซต์ www.raochana.com แล้วก็ผู้ที่ไม่เคยได้รับสิทธิ์อะไรมาก่อนกลุ่มนี้ก็ต้องเข้าไปลงทะเบียนเราชนะที่เว็บไซต์เช่นกันโดยทั้งหมดจะได้รับเงิน 7,000 บาทผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังใช้จ่ายกับร้านค้าที่มีแอปถุงเงินขณะเดียวกันในส่วนของมาตรการคนละครึ่งได้ดำเนินการมาถึงรอบเก็บตกนั้นจากข้อมูลของกระทรวงการคลังพบว่ามีสิทธิ์คงเหลือจากผู้ที่เคยได้รับสิทธิ์ไปแล้วแต่ไม่ได้ใช้ภายใน 14 วันทำให้ถูกตัดสิทธิ์และในวันที่ 20 มกราคม 64 ได้นำมาเปิดลงทะเบียนรอบเก็บตกใหม่ราวๆ 1.34 ล้านสิทธิ์จะมีสิทธิ์ได้เงินใช้จ่าย 3,500 บาทผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง ด้วยมาตรการเยียวยาโควิดของรัฐบาลที่ออกมาหลายมาตรการและมีลักษณะใกล้เคียงกันจึงอาจทำให้เกิดความสับสน กรุงเทพธุรกิจออนไลน์จะพาเปรียบเทียบให้เห็นกันชัดๆจำนวนเงินที่ได้รับคนละครึ่งจะได้รับ 3,500 บาทตลอดโครงการใช้สิทธิ์ได้จนถึงวันที่ 31 มีนาคม 2564 ส่วนมาตรการเราชนะนะครับจะได้รับเงินทั้งหมด 7,000 บาทตลอดโครงการแล้วก็ใช้สิทธิ์ได้จนถึงวันที่ 31 พฤษภาคม 2564 จะเหลื่อมกันอยู่ 2 เดือนนะครับวิธีการรับเงินและการใช้เงิน มาตรการคนละครึ่งนะครับจะได้รับเงินเยียวยาผ่านทางแอปพลิเคชันเป๋าตัง ใช้ซื้อสินค้าอาหารและเครื่องดื่ม ใช้กับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งผ่านแอปถุงเงินของร้านค้าเช่นหาบเล่แผงลอยร้านธงฟ้า ร้านอาหารและเครื่องดื่มร้านขายสินค้าทั่วไปและก็กิจการของ OTOP รัฐสนับสนุนไม่เกินวันละ150 บาทหากใช้ไม่หมดรัฐทบให้ส่วนเงื่อนไขของมาตรการเราชนะนะครับจะได้รับเงินเยียวยาผ่านทางแอปพลิเคชันเป๋าตังตรงนี้จะได้รับเหมือนกับมาตรการคนละครึ่งนะครับใช้ซื้อสินค้าและบริการตรงนี้คือเพิ่มในส่วนบริการมานะครับ ใช้กับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งและเราชนะ ซึ่งของโครงการเราชนะจะมีเพิ่มร้านค้าเราชนะมานะครับ โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นร้านค้าในมาตรการคนละครึ่ง แต่ก็อาจจะมีบางร้านนะครับที่เปิดเฉพาะมาตรการเราชนะ เพราะว่ามันคนละส่วนกันนะครับ เพราะฉะนั้นในมาตรการเราชนะจะมีร้านค้าเพิ่มขึ้นมาอีกมากมายเลยนะครับ และอีกร้านก็คือร้านธงฟ้าเจ้าประจำนะครับ ผ่านแอปถุงเงินของร้านค้า ร้านค้าธงฟ้าประชารัฐ ร้านค้าคนละครึ่ง ร้านค้าเราชนะ รถเมล์ขสมกรถไฟฟ้า จะได้รับเงินเป็นรายสัปดาห์ สามารถทบได้ในสัปดาห์ต่อๆไป แยกเป็น 1. กลุ่มบัตรคนจน จะได้รับ 675 ถึง 700 บาทต่อสัปดาห์ ได้รับทุกวันศุกร์ 2. กลุ่มคนละครึ่ง และกลุ่มเราเที่ยวด้วยกัน จะได้สัปดาห์ละ 1,000 บาท ได้รับทุกวันพฤหัสบดี แล้วก็กลุ่มที่ 3 ก็คือกลุ่มที่ไม่เคยได้รับมาตรการอะไรเลย รับสัปดาห์ละ 1,000 บาท ได้รับทุกวันพฤหัสบดี เพราะฉะนั้นกลุ่มคนละครึ่งและเราเที่ยวนะครับ กับกลุ่มที่ต้องลงทะเบียนจะได้เหมือนกันเลยนะครับ ได้เงินเท่ากันได้วันเดียวกัน แล้วก็หมดมาตรการพร้อมกันด้วยนะครับ ส่วนคุณสมบัติของผู้ที่มีสิทธิ์เข้าร่วมนะครับ ตามมาตรการคนละครึ่งก็คือ 1. ต้องมีบัตรประจำตัวประชาชน แล้วก็เป็นบุคคลสัญชาติไทย 2. อายุตั้งแต่ 18 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปณวันที่ลงทะเบียน 3. ไม่เคยได้รับสิทธิ์มาตรการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน ส่วนของมาตรการเราชนะนะครับ ก็เป็นผู้ที่มีสัญชาติไทยอายุตั้งแต่ 18 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป ไม่เป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 33 ตามกฎหมายว่าด้วยประกันสังคม ไม่เป็นข้าราชการ พนักงานราชการ ลูกจ้าง หรือเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานในหน่วยงานของรัฐ ซึ่งกลุ่มนี้ได้รับรายได้เป็นปกติอยู่แล้ว ไม่เป็นข้าราชการการเมือง ไม่เป็นผู้ที่ได้รับบำนาญปกติหรือเบี้ยหวัดจากส่วนราชการ รายได้พึงประเมินในเรื่องของการเสียภาษี ไม่เป็นผู้มีรายได้เกิน 300,000 บาท เงินฝากในทุกบัญชีไม่เกิน 500,000 บาทตามฐานข้อมูลที่มีล่าสุด สรุปนะครับ ข้อห้ามของมาตรการเราชนะนะครับ ตั้งแต่ข้อ 2 3 4 5 6 7 นี้นะครับ สามารถเข้าร่วมมาตรการคนละครึ่งได้ทุกกลุ่มเลยนะครับ เพราะมาตรการคนละครึ่งนี้เขาไม่ค่อยมีเงื่อนไขอะไรมากมายนะครับ เรียกได้ว่าใครๆก็เข้าร่วมได้นะครับ เราชนะเรื่องต้องรู้ ร้านค้าจะเข้าร่วมต้องทำอย่างไร วันนี้ผมมีรายละเอียดนะครับสำหรับร้านค้าที่ต้องการจะเข้าร่วมมาตรการเราชนะนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าท่านใดอยากขายดีๆนะครับ ผมแนะนำให้เข้าร่วมมาตรการนี้นะครับ ข่าวจากกรุงเทพธุรกิจนะครับ เราชนะเรื่องต้องรู้ ร้านค้าจะเข้าร่วมต้องทำอย่างไร เราชนะร้านค้าที่ต้องการเข้าร่วมต้องทำอย่างไร เปิดลงทะเบียนเมื่อไหร่ หลังจากกระทรวงการคลังออกมาแถลงถึงมาตรการเราชนะ ที่เปิดโอกาสให้สิทธิ์กับ 31.1 ล้านคนได้สิทธิ์ 7,000 บาทต่อคน ทั้งกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน ที่จะได้รับเงินโดยอัตโนมัติผ่านบัตรที่ถืออยู่ ไม่ต้องลงทะเบียนแต่อย่างใด ขณะที่กลุ่มผู้ที่ได้รับสิทธิ์คนละครึ่ง แล้วก็เราเที่ยวด้วยกัน ก็ไม่ต้องลงทะเบียนใหม่เหมือนกันนะครับ กลุ่มนี้ แต่จะต้องดูเงื่อนไขสำคัญ 7 ประการที่กำหนดไว้ และกลุ่มสุดท้ายมุ่งเน้นคนที่ไม่เคยได้รับสิทธิ์ใดๆ เป็นผู้ที่มีรายได้น้อย เช่น อาชีพรับจ้าง อาชีพอิสระ หาบเร่ แผงลอย รับจ้าง เกษตรกร โดยจะได้รับเงินผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง ทั้งนี้นอกจากมาตรการเราชนะ เปิดให้ผู้ที่สนใจลงทะเบียนรับสิทธิ์แล้ว รัฐยังเปิดโอกาสให้ร้านค้าที่อยากเข้าร่วมมาตรการเข้ามาลงทะเบียนได้ที่เว็บไซต์ www.raochana.com ตั้งแต่วันที่ 29 มกราคม จนถึงวันที่ 31 มีนาคม 2564 ซึ่งเมื่อสมัครแล้วก็จะได้ โดยร้านค้าจะต้องไม่ใช่นิติบุคคล และมีสถานประกอบการเป็นหลักแหล่ง และตรวจสอบได้ เช่น ร้านตัดผม ร้านซักรีด ร้านค้ากองทุนหมู่บ้าน ลักษณะคล้ายๆมาตรการคนละครึ่ง ยังรวมถึงร้านค้าธงฟ้าประชารัฐ ร้านค้าคนละครึ่ง อีกทั้งมีเงื่อนไขที่เพิ่มเข้ามาก็คือภาคบริการ ทำให้ในครั้งนี้การขนส่งมวลชน การขนส่งส่วนบุคคลก็สามารถเข้าร่วมได้ ได้แก่รถเมล์ ขสมก รถไฟฟ้า วินมอเตอร์ไซค์ แท็กซี่ ก็สามารถเข้าร่วมมาตรการนี้ได้ โดยต้องลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ ในส่วนของขั้นตอนการรับเงินนั้นจะรับผ่านแอปพลิเคชันถุงเงิน อีกสิ่งที่จะต้องรู้ก็คือสินค้าที่ไม่สามารถเข้าร่วมกับมาตรการเราชนะได้ ก็มีการกำหนดไว้เช่นกันดังนี้ สลากกินแบ่งรัฐบาลหรือหวย บุหรี่หรือยาสูบ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ อย่างไรก็ตามหากผู้ที่ต้องการเข้าร่วมเป็นร้านค้าในมาตรการเราชนะ หากตรวจสอบคุณสมบัติของผู้ที่มีสิทธิ์ลงทะเบียนรับสิทธิ์ 7,000 บาทแล้ว พบว่าผ่านเกณฑ์ก็สามารถที่จะลงทะเบียนเป็นผู้รับสิทธิ์ได้ด้วย นั่นหมายความว่าสามารถเป็นได้ทั้งร้านค้า หรือผู้ประกอบการที่ให้บริการ แล้วก็เป็นผู้ที่ใช้สิทธิ์ในคราวเดียวกัน เป็นทั้งคนซื้อแล้วก็เป็นทั้งคนขายในคนคนเดียวกันได้นะครับ แต่อย่าไปซื้อของในร้านตัวเองนะครับ ถ้าจะซื้อของหรือจะใช้สิทธิ์ต้องไปซื้อที่ร้านคนอื่นนะครับ ห้ามซื้อร้านตัวเองเด็ดขาดนะครับ เดี๋ยวงานเข้า นี่ก็เป็นรายละเอียดนะครับสำหรับร้านค้าที่ต้องการจะเข้าร่วมเราชนะ เรียกว่างานนี้ร้านค้าขายดิบขายดีแน่นอนนะครับ ถ้าร้านไหนไม่เข้าร่วมนะครับ ก็อาจจะเงียบสักนิดนะครับ เพราะว่าคนจะแห่ไปเข้าในร้านค้าที่เขารับมาตรการเราชนะนะครับ เพราะฉะนั้นผมแนะนำเป็นไปได้ก็ควรจะไปสมัครนะครับ เรียกว่าเพิ่มยอดขายของท่านแบบผิดหูผิดตาเลยนะครับ ก็ขอให้ร้านค้าทุกท่านค้าขายร่ำรวยกันทุกคนในมาตรการนี้นะครับ ข้อมูลข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับ ถ้าชอบก็ช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วย จะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆจากผมนะครับ วันนี้ผมทนายIT ก็ขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ